ดีจ้า สวัสดีเช้าวันที่ 20 ยายสุ่มสิพามาเอาหน่อไม้เนาะจ้ะ วันนี้นางเป็นหน่อนะ มีเทิงแหนงเทิงหน่อละพี่น้อง แหนงอยู่กอพุ้น หน่ออยู่กอนี่ นี่หน่อหนึ่ง เสียบเลยจ้ะ เสียบเลย วันนี้วันที่ 20 มีนานะจ๊ะ ฝนมืด มืดนี่มันแจ้งอะไรพี่น้อง สิ 7 โมงอะไร ฝนมันสิตก มันมืด มันฮ้องหึมหึมอยู่ตั้งแต่ตี 4 พุ้น มันแฮ่งบ่ทันได้ตกอยู่ ก็ยังมืดอยู่พอปานนั้นอีก โอ๊ะ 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 จ้ะ เสร็จไปแล้วหนึ่งหน่อ มันสิมาไวๆ นี่ได้นี่ มันบ่พี่น้อง หน่อนี่ก็สิเอาเลยได้ หน่อนี่ยายสุ่มสิสับลงไปตำๆ ให้มันได้อ่อนๆ มันเนาะ ได้ให้ยายสุ่มกรีดก่อนพี่น้อง เจ้าของสิบ่อยู่ก็สิตัดพี่น้องเอ้ย ย้านมันแก่ เอาลงไปตำแน่เนาะจ้ะ พอได้อยู่ได้กินอยู่จ้ะ เอาหน่อไม้ อันนี้ตัดลงไปตำๆ เนาะ โอ๊ย โอ๊ย มันสิมาไวๆ นี่ล่ะพี่น้อง สิเอาหน่อไม้แล้วบ่ ฝนแหม เสียบเลย เขาเอิ้นตัดหน่อไม้ เขาบ่ได้เอิ้นสับหน่อไม้ อันนั้นสับเขาเอิ้นทางงัด ทางงัดบ่พี่น้อง ตัวนี้บ่แม่นทางงัด ทางงัดเด้นี่ กรีดดันซื่อๆ โอ้ย ให้ยายสุ่มตัดก่อน มือเดียวมันบ่ถนัดพี่น้อง พี่น้อง ตัดให้พี่น้อง งัดแล้ว พูดบ่ได้ อันนี้ซ้ำพี่น้อง บ่ได้อ่อนๆ มันซ้ำ นี่ตาเต่าหนึ่ง สิเอาบ่ คือสิบ่เอาดอก เอาไว้ให้น้องชายเพิ่นตัด เดี๋ยวสิให้เพิ่นเบิ่ง ปะไปเบิ่งกอพุ้นบัดพี่น้อง พุ้นกอพุ้นสิมีแต่แหนงดอกพุ้น กอพุ้นมีแต่แหนง บ่มีหน่อพี่น้อง บ่มีดินถมเหง้าเพิ่นเนาะ มันจะขึ้นแต่แหนง ย้ำนะคะ ไม่ใช่คลิปเก่า คลิปนี้ยายสุ่มถ่ายแล้วก็สิลงเลยเนาะจ้ะ ย้ำว่าวันนี้วันที่ 20 มีนา 2567 นะคะ เพื่อนๆ จ๋า ย้ำไม่ใช่คลิปเก่า เขาสิว่ายายสุ่มถ่ายแต่ของเก่าๆ มาให้เบิ่ง แบบเก่าๆ เก่าอยู่คนละมื้อพี่น้อง <laughs> เนี่ยแหนงหน่อไม้ เอามันตอนคลิปมันสิยาวพี่น้อง ได้ 3 นาทีแล้ว อันนี้หักเลยจ้ะ บ่ต้องสับ อันนี้หักเลย เอ้า อันนี้ต้องตัด นี่ เบิ่งติล่ะ ฟังเสียงลมติล่ะพี่น้องเอ้ย เสียงลม อันนี้หักเลย สุ่มสิไปต้มใส่ตู้เย็นไว้คือเก่าล่ะพี่น้อง เอ้ย ตัวหน่อย แหนงหน่อยมัน ลมก็วอยๆ สิแกงก็สิแม่นกลับมาแต่บ้านพุ้นล่ะจั่งสิแกง โอ้ย พี่น้อง ลมเบิ่ง ยายสุ่มถ่ายให้เบิ่ง เบิ่งลมยอดไผ่มันลง หักเอา หักเอาเลย ลมแฮงพี่น้อง นี่แหละเขาเอิ้นว่าลมพัดตึง ฟ้าวหักพี่น้อง ฟ้าวหัก จะได้ตาเต่าใหญ่แน่ก็เอามีดกรีดเอา อันนี้มันเป็นหน่อ เอาไว้ให้น้องสาวกิน ที่ยายสุ่มสิมามันก็สิใหญ่พอดีกินไป 3 มื้อพุ้นละ คือ 3-4 มื้อกับมื้อเดินทางเนาะ อันนี้หน่อหนึ่งพี่น้อง อันนั้นก็สิเอาเลย เอาเลย เอาเลย อ่อนดีพี่น้อง อุ้ย 5 นาทีแล้ว ได้หลายเติบอยู่เด้อพี่น้องจ้า ได้หลายอยู่ ทั้งแหนงทั้งหน่อมื้อนี้ วันนี้ได้ทั้งแหนงทั้งหน่อนะคะ เพื่อนๆ จ๋า บอกพิกัดค่ะ ที่นี่บางพลี ปลูกไว้ก็ได้กินอยู่เด้อพี่น้อง พันธุ์มันน่ะก็ไปขยายฮอดศรีสะเกษให้น้องสาวปลูก อยู่บ้านเพิ่นก็ได้ตัดกินอยู่ โอ้ ได้อย่างหลายเลยตัวนี้ ได้หลายอยู่พี่น้อง เห็นบ่มันขึ้นโคนนี่ เนี่ย ตัวนี้มันขึ้นโคน ไปเบิ่งพี่น้อง อุ้ย ฟ้าเหลี่ยมบ่ พี่น้อง ฟ้าเหลี่ยม ฟ้าเหลี่ยม สิ่งที่ได้พี่น้อง หน่อไม้ หน่อไม้ ไปออกไปข้างนอกก่อน พี่น้อง เดี๋ยวบักหลายหนึ่ง ทั้งหน่อทั้งแหนงมันเนาะ พู้น เห็นบ่ มันล่มพี่น้อง <laughs> ฝนสิตกก็บ่ตก เออ ล่ม มันมืดอึมครึมอยู่พู้น สิตกก็บ่ตก ตั้งแต่ตี 4 ตี 5 พู้น แต่มื้อคืนน่ะประมาณทุ่ม 2 ทุ่ม มันตกอยู่หน่อยหนึ่งมันก็เซา คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้อง ฝากเบิ่ง ฝากชม ฝากติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ยายสุ่มแหน่เด้อจ้า คลิปยายสุ่มตัดหน่อไม้เนาะจ้ะ ตัดหน่อไม้ หน่อไม้ก็มีสองกอหั่นล่ะจ้ะนะ พอได้อยู่ได้กินเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ลม ลม ลมพัดยอดไผ่ <laughs> ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ ทุกแชร์นะคะ เพื่อนๆ จ๋า ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ จ๋า